สวัสดีค่ะ ร้านยาท่าขัวค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับน้ำตาเทียมค่ะ ทุกคนทราบกันไหมคะว่าน้ำตาเทียมในประเทศไทยนะคะ มีอยู่ทั้งหมด สาม ประเภทค่ะ
ประเภทที่หนึ่งแบบขวดหยอดตาค่ะ ประเภทนี้นะคะ หลังจากเปิดแล้วจะสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานหนึ่งเดือน เนื่องจากมีการผสมสารกันเสียค่ะ รูปแบบนี้จะเหมาะกับผู้ที่มีอาการตาแห้งเล็กน้อย ไม่จำเป็นต้องหยอดตาบ่อยค่ะ ที่สำคัญคือประเภทนี้ราคาไม่แพงค่ะ
ประเภทที่สองนะคะ แบบหลอดขนาดเล็กค่ะ แบบนี้นะคะหลังเปิดใช้เนี่ยก็จะมีอายุเพียง หนึ่ง วันหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ผสมสารกันเสียเข้ามานะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ตาแห้งมากต้องหยอดตาติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะระคายเคืองน้อยกว่าตัวที่มีสารกันเสียค่ะ แต่ว่าข้อเสียนะคะก็คือมีราคาที่สูงกว่าค่ะ
ประเภทที่สามแบบเจลค่ะ ทำให้ระเหยได้ช้ากว่ารูปแบบน้ำค่ะ ทำให้รักษาความชุ่มชื้นของดวงตาไว้ได้นานกว่านะคะ แต่หลังจากหยอดแล้วอาจจะทำให้เกิดอาการตาพร่ามัวได้ จึงแนะนำให้ใช้ก่อนนอนค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการตาแห้งนะคะ ก็สามารถเลือกใช้น้ำตาเทียมให้เหมาะกับอาการ แล้วก็ลักษณะการใช้ของตัวเองได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาปรึกษาที่ร้านยาที่มีเภสัชกรประจำอยู่นะคะ
เพราะว่าตัวนี้ ทำให้ละลาย